สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีทุกคนครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศครับผม ตามแนวทางลาวขาดปัดครับ ลาวขาดปัดหรือว่าลาวขุนไก่พี่น้องเนาะ นี่ไงมันขึ้นซื้อแต้มหนึ่งนะ ฟัน 63 ซื้อ 63 ออกตัวไหนล่ะ ออก 37 ว้าย สุยปิดเด้อเลย โอ้ 63
เป่าว่าเป่า 33 ที่คือว่าเป่าแล้ว
เอาพี่น้อง นี่ในการคาดคะเน การคาดคะเนคือการ มันมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาครับผม ช่วงนี้อาจจะหลุดบ่อยไง <laughs> ช่วงนี้อาจจะหลุดบ่อยเนาะ ก็ตามต่อคือเก่าพี่น้องเนาะ
มันถือแม่น
คันถือก็ถือเด้
ถือถือถือ
โอ้ เอามาตามแนวทางวันศุกร์ด้วยพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาครับผม วันศุกร์ที่ 20 ครับผม เป็นจังใดก็รอมาฟังนำกัน
ที่สองตัวเดียวเลย
ฮะ
สองตัวเดียว
วิ่งสองตัวเดียว ไปเลยทั้งบนทั้งล่างบ่
ล่างตัว
เหรอ
27 26
วิ่งสองตัวเดียว ฟันไปที่ 27 26 เน้นจังซั่น เน้นไปจังซั่นมันบ่
ก็มีสองมี โอเค สอง
27 26 เด้
นี่ 27 นี่
โอ้ ทางเดินเลข
27 26 เนี่ย
โอ้
มันมานี่ก็ อันนี้มันก็ 97 เป่า 66 67 นั่นแหละ
โอ้ เป่า 66 77
ว่านี่ 6 7 8 อยู่ ต้องเอา 6 กับ 8 เจ็ดบ่เนี่ย
ตัวจะออกบ่เอา <laughs> อ้าว
แล้วก็ 8 กับ 6 7 บ่เอา
เอา 8 กับ 6 ว่าซั่น เดาใจทางเลข
เดี๋ยวเอา
ตัวจะออกก็ตัดออกพี่น้อง ตัดออก
ขาที่มันบอก
ฮะ
ที่มันบอกกันละที่กลางบอกที่มันบอกให้เตรียมบอกให้ออกออกเลย
มันสามารถติ๊กวันนี้เต้ โอ้
โอ้ยถือว่าเต็มเนี่ยเป็นตั้งแต่ 73
เต้
33,000 30เบิดเนี่ย
เออ
ถือว่า 73 เดียวเนี่ยอะไร
เออ ตัวอื่นซื้อหมด
37 เอา
เอาอีกแล้วเต้ งานเขาอีกแล้วเต้
ไม่อยากไปเยอะไม่อยากไปเยอะ
โอ้ย
เนี่ยมักสามเดียวเลยนะ
เต้
ก็ 37 บ่มี
<laughs> เอาลาวพี่น้อง วันศุกร์ที่ 20 เนาะ วิ่ง 2 ตัวเดียว วิ่ง 2 ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 2 ตัวเดียวครับ เนาะ จับคู่ให้มาก็คือ 26 27 บ่ 26
ต้องเก็บมาตัวนึง มาตัวไหนคู่ไหน
27
ทำไปกันแล้ว
97 96
ต้องเก็บก่อน
97 96
ว่าเนี่ยว่าสามสี่ โอ้ จะได้สามสี่มาตัวนึง มาเขาจะเขา ไม่ได้ตัวไหน มันเขา
เบิ้ลถ้าเป่าก็คือ 66 77 นั่นบ่ แต่ว่าท่านเน้นๆ ก็คือ
26 27
26 27
ยินรวดไม่ค่อยว่ายังดีตรง
ที่ตัวอีกบ่
เอ้า มีบ่
เอาที่ตัวเนี่ยเอา เอาสอง
โอ้ ฟาดฮอดสี่ตัวเลย
อ๋อ มันประมาณนั้น
เอาพี่น้อง สี่ตัวพร้อมว่าซั่น ธรรมดาเด้
ใช้จักรยานในการรับชมและรับ
เอา
เป็นบนเนี่ยของมันมา ไม่ได้ใช้ปากกา เออมันขาดเดียว
โอ้
คนละอันคนละอย่างเข้า
พี่น้อง ชุดสี่ตัวก็มีครับ เดี๋ยวต้องหันละ ตัวน้อยๆ เอา โปรโมชั่นพี่น้อง วันศุกร์วันหยุดสุดสัปดาห์ จัดได้สี่ตัวเลย ตั้งด้วยเร็ว
มานั่งขึ้น
โอ้
ว่า 0 กับ 1 มาตัวหนึ่งเนาะ 0 กับ 1 เนาะ
ฮะ
0 กับ 1 มาตัวหนึ่ง สี่ใส่ตัว แต่มันคิดว่า 40 หรือคิดว่า
โอ้
คิดว่าแบบ 5 บาทก็ตกใจแล้ว
โอ้
ก็ 5 บาทนะ
5 บาท 10 บาทบ่ถูกย้อนดอกเด้ คันถืก ถืกหลายก็หัน
อ๋อ 5 บาทก็ได้ 30,000 เนาะ
เอ้ สี่ตัว
บาทเท่านี้ บาทนี้ได้หลายกว่านี้
เอ้ ปาดโธ่
บาทละหมื่น บาทเท่า บาทละหมื่นเนาะ
เอ้
อยู่บาทเท่า 6,000 นึง
พี่น้อง แคปหน้าจอเด้อ เนาะ
2741 2740
เออ สี่ตัวพี่น้อง 2740 2741 มาอีกแล้วบ่ 41
ไม่มีสี่นะเนาะ มีสี่ มีสี่
เอ้
คือมีหนึ่งเนาะ
แต่ใช่ว่าถ้าสองตัวก็คือ 27
27
แคนๆ
27 นั่นแหละ
กัน 26
สองคนเท่านั้น มันเอาคือว่าเอา 2 4 2 ไป
กลับหัวบ่นี่ 26 29 บ่ ฮะ
มันนี่กันนี่เลย
ฮะ
มึงฟันมึงกันนี่มัน 73 มันกัน มันออกอยู่บ่
ว้าย
ที่ไหนบ้าน
กัน 6 กับ 9 พร้อมแล้วพี่น้อง มันหลายเที่ยวเลย
หลายตัวนะ
เซียนเพิ่นเนาะ ถือว่าหลายตัวติ
ว่าแม่น 73 เหมือนกันเมื่อวาน
เอา เดี๋ยวจะว่าไม่แน่จริงพี่น้อง
73 ไม่เบาเลยวัน 73 ก็เดี๋ยว 6 7 8 6 7 8 เอาเลย 7 กับ 8 มาละกันมาต้องเจ็ดเอา ก็คือ 3 กับ 4 ก็ต้องว่าจะเอา 3 กับ 4 มาเป่าซะ อย่างมันก็จะสวดทั้ง 3 กับ 4
เออ เอา
มัน 6 กับ 7 เบาสองใส่กันแล้วแต่นั่นล่ะ
เออ โอ้ เอาพี่น้อง
มันนั่นเอาเด็กสี่ตัวชนะมันยังถือ 5 บาทก่อนตัว
มันจะถือสิ
5 บาทก็ได้คุ้มค่าแล้ว
แคปหน้าจอพี่น้อง โปรโมชั่นส่งท้ายวันหยุดสุดสัปดาห์ ใกล้สิปีใหม่แล้วเพิ่นว่า
สองตัวเดียว
ฟันมาแล้วชุดสี่ตัวด้วยเนาะ ไผงบน้อยก็แคนๆ ก็คือ 27
41
ฮะ
2741
โอ้
40 26 มันก็ เลยเหรอ เอาครับ
เอาแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ นั่นแหละก็คือลาววันที่ 20 ไปพี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่ 20 ครับผม ลาวขาดปัดครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นกำลังแรงใจครับทีมงานทางช่องครับผม สำหรับคลิปนี้ โชคหมานร่ำรวยสุขุสุขคนครับผม สวัสดีครับ เอาสั้นๆ แล้วพี่น้อง 2741 ชุดเด่นชุดดังเนาะ ทางทำงานทางเก่งเลขความพี่น้องเนาะ อย่าว่ากัน ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ตามนั้น แคปหน้าจอครับผม มีสี่ตัวเลยเนาะ ตามนั้นครับผม ขอให้โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับผม สวัสดีครับ